ตื่นเต้นมากนิวยอร์กอีกแค่ 13 ชั่วโมงถึงนิวยอร์กแล้วมั่วมากตอนเนี้ยเราก็กลัวมากเพราะไม่อยากนั่งแท็กซี่เพราะแท็กซี่มีราคาแพงมาก วิธีการง่ายที่สุดคือนั่ง subway จริงๆไม่ได้อยู่ใน plan เราเลยนะการนั่ง subway เนี่ยแต่ว่าก็ต้องทำแล้วล่ะเพราะมันไม่มีทางเลือก สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สุวรรณภูมิแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปยังอเมริกานะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาถ่าย vlog เดินทางไปยังอเมริกานะครับในช่วงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ ติดตามช่องเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมดูให้จบนะครับว่า vlog เดินทางไปอเมริกาช่วงโควิดเป็นยังไงนะครับสำหรับการเดินทางไปลงนิวยอร์กสนามบินจอห์นเอฟเคนเนดีนะครับในครั้งนี้นะครับ ไปติดตามกันครับผม ครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ ก็ กำลังจะเดินทางไปที่โดฮานะครับ กาตาร์นะครับ ไปเจอกันที่กาตาร์ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โดฮาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปหา gate ตัวเองอย่างงงๆ เพราะว่ามันไม่ยอมโชว์ที่หน้าจอนี้นะครับ ก็เลย ไปถามเขาที่ประชาสัมพันธ์ ใช่ ตอนนี้ก็ได้ gate แล้วฮะ เดี๋ยวจะไปที่ gate กัน ก็ไปรออีก 2 ชั่วโมงครับ อีก 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะ
อีก2 ชั่วโมงแล้วต่อ
ครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน gate เตรียมตัวต่อเครื่องไปนิวยอร์กแล้วก็ ระหว่างทางเนี่ยก็แบบโอ้สนามบินของโดฮาคือต่างกับสุวรรณภูมิลิบลับเลย คือคนเยอะมาก แล้วก็แบบ คือผู้คนเยอะแล้วมันดูแบบมันดูมีชีวิตชีวา มันไม่เหมือนกับไทยตอนนี้เลยนะ ซึ่งแบบนี่ก็รู้สึกดีใจมากเพราะไม่ได้ออกจากประเทศนานมากแล้วพอได้เห็นคนที่แบบก็หน้าหลายตาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เออมันเหมือนกับทำสร้างสีสันให้ชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งอะคือ มันตื่นเต้นอะแกเข้าใจไหมคือเราไม่ได้ออกจากประเทศมาแบบกี่ปีอะ5 ปีประมาณเนี้ยได้แล้วใช่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการเดินทางที่สนุกกว่านี้ถ้าไปถึงนิวยอร์กเพราะว่านิวยอร์กก็เป็น dream destination ของเรานะที่ครั้งหนึ่งเราต้องไปเที่ยวที่นั่นให้ได้ครั้งนี้จะได้ไปสัมผัสกับตัวเองโดยตรงแล้วก็ไปติดตามกันนะครับว่าทริปนิวยอร์กเนี่ยเราจะงงเราจะหลงเราจะอะไรไหมไปดูกันครับผม ก็ตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องแล้วนะครับก็เตรียมบิน ตื่นเต้นมากนิวยอร์กอีกแค่ 13 ชั่วโมงถึงนิวยอร์กแล้ว
We got this one day soon.
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นิวยอร์กแล้ว เราก็อยู่กันที่John F. Kennedy Airport นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังหาทางไปโรงแรมของเราอยู่ ซึ่งสับสนมากเพราะว่าตอนนี้คือ Shuttle Bus หมด แล้วเราก็ไม่อยากนั่งแท็กซี่ก็เลยแบบทำไงดี ก็เนี่ยมานั่งงมๆกันอยู่หาทางไปนะครับ ความแบบ
พร้อมจากไหน
หาที่ไปกันเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ JFK แล้ว
แต่ว่าเรายังหาวิธีไป
ใช่แต่ว่าเรายัง
ที่ Times Square ไม่ได้
หาวิธีไปโรงแรมไม่ได้ก็เลยต้องมานั่ง search วิธีการไปโรงแรมของเรากันนะครับ มั่วมากตอนเนี้ยเราก็กลัวมากผมไม่อยากนั่งแท็กซี่เพราะแท็กซี่มีราคาแพงมากก็เลยแบบเลือก
เออ แพงมาก
shuttle bus เอ้ย shuttle bus ไม่มีอีกก็เลย วิธีการง่ายที่สุดคือนั่ง subway
ใช่
จริงๆไม่ได้อยู่ใน plan เราเลยนะการนั่ง subway เนี่ยแต่ว่าก็ต้องทำแล้วล่ะเพราะมันไม่มีทางเลือก
ใช่
โอเค ไปดูกันนะว่าเราจะได้นั่งอะไรกันแน่ <laughs> ก็ตอนนี้เราก็มาขึ้น Air Train นะครับเพื่อจะไปต่อ Subway นะครับ ไปที่โรงแรมของเราเนาะงงมากมาครั้งนี้นิวยอร์กคือครั้งแรกเราก็มาแบบงงๆอ่องๆนะครับ เดี๋ยวรอ Subway อีก 3 นาทีเนาะอีก 2 นาทีละอ่ะนี่นี่นี่มันเขียนไว้อยู่ เห็นหรือเปล่าโอ้ยไม่เห็น นี่อีก 2 นาทีมันบอก เดี๋ยวรออีก 2 นาที ได้ตั๋วแล้วนะครับ
งงมากค่ะดูตัวแบบ
คือซื้อแบบงงๆ จ่ายแบบงงๆ แล้วก็กลัวมากคือกลัวไม่ได้เงินทอนคืน จ่ายไปทั้งหมดเมื่อกี้คือ 21 ดอลแล้วเดี๋ยวจะต้องกดขาออกอีก ก็ไปครับไปขึ้นรถไฟกันต่อ ครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋วของ Metro นะครับสำหรับจ่ายค่า airline แล้วก็ซื้อตั๋ว LRR นะครับ เพื่อจะไปที่ สถานี Penn Station ซึ่งเป็นอยู่ใกล้โรงแรมของเรามากที่สุดนะครับ ที่แถว Times Square แมนฮัตตันเลยแมนฮัตตันเลยเนาะก็ไปเจอกันที่นั่นครับ เจอกันเลย ครั้งนี้น่าจะง่ายแล้วขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีไม่หลงไม่เลย station เนาะไปเจอกันที่โรงแรมเลยครับ เจอกันโรงแรมหลายรอบแล้วนะไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ตอนลงจากรถ เพื่อนๆเห็นนู่นไหมนั่นคือมหานครนิวยอร์กบริเวณตรงนี้ที่เรากำลังจะไปกันเอ้ยตรงนู้นสิ ตรงนู้นเลย ครับตอนนี้เราก็ มาถึงห้องนอนเราแล้วนะครับ ห้องนอนสำหรับ โรงแรมสำหรับคืนนี้ที่เราจะต้องพักนะครับ ห้องก็จะประมาณนี้เนาะ เราเป็นห้องในราคาเท่าไหร่นะ200 กว่าบาทนะครับ ห้องน้ำก็ จะสกปรกหน่อยนะครับเพราะว่าใช้กันไปแล้ว อันนี้คือจัดเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือจัดกันหมดแล้วนะ <laughs> ผมว่ากลับมาถึงก็คือแบบก็คือเทนอนทุกอย่าง วิวก็เราได้ห้องที่วิวเป็นวิวล็อบบี้ข้างล่างของโรงแรมนะครับ ไม่ได้สวยเสยอะไรมาก แต่ว่าห้องก็ถือว่าโอเคในราคาเท่านี้เนาะ ก็ไม่ถือว่าไม่ได้แพงมากเรารู้สึกว่าก็โอเคในราคาที่แบบ เราก็รับได้สำหรับ 2 คืนเนาะประมาณ 6,000 กว่าบาท คนละ 3,000 คืนละ1,500ใช่ ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับ ใจกลางกรุงนิวยอร์กตรง Times Square เลย เราเดินไปแค่ 2 บล็อกถึงตัว Times Square เลยก็เลยคิดว่าราคาเท่านี้มันรับได้เนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับสำหรับคลิปเดินทางนะครับ มาอเมริกาช่วงโควิดนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง vyn ด้วยนะครับ Dylan MRN นะครับ Dylan Moreno นั่นเองครับก็เพื่อนๆครับก็รอดูคลิปนิวยอร์กแบบงงๆนะครับแล้วก็นะครับมันมีก็มี day 1 day 2 day 3 ก็เพื่อนๆก็ไปติดตามได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดแต่งตัวนู่นนั่นจะออกไปข้างนอกก่อนครับไปติดตามกันครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ มันเดินเข้ามาใกล้มาก มันเหมือนไม่กลัวคนเลยเนาะ แล้วเดินมาให้เราถ่ายรูปอะแบบเขาก็ใช้ชีวิตกันเหมือนกับว่าแบบถ้าไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็แค่มา park เนาะ มานั่งเล่น มาเดินเล่น มาแบบคุย enjoy มาเดทอะไรอย่างเงี้ย